ไขข้อข้องใจเหตุใดกังฟูจึงเป็นศิลปะการต่อสู้ของโลกตะวันออกที่โลกตะวันตกยอมรับ ถ้าใครดูการ์ตูนหรือภาพยนตร์เกี่ยวกับการต่อสู้ก็คงได้ยินท่าต่อสู้ต่างๆของกังฟูเช่นหมัดตั๊กแตนหมัดพยัคฆ์หมัดมังกร
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk-to-Tone by พีรณัฐจำปาเงิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับ Talk-to-Tone กับผม โทนคุงพีรณัฐจำปาเงิน วันนี้เปิดตัวแบบนี้ไม่ได้ผีเข้านะครับไม่ไม่จะมาทำลิงหลอกเจ้าอะไรนะครับไม่ต้องตกใจแต่ว่าจะทำให้เข้ากับเรื่องที่จะมาพูดคุยนะครับในวันนี้ กับหัวข้อที่ว่าไขข้อข้องใจเหตุใดกังฟูจึงเป็นศิลปะการต่อสู้ของโลกตะวันออกที่โลกตะวันตกยอมรับพูดถึงเรื่องกำแพงของเชื้อชาติ และวัฒนธรรมนั้นเนี่ยชาวตะวันตกเนี่ยเขาเชื่อว่าพวกเขานั้นเนี่ยมีความก้าวหน้ามีความศรีวิไลหรือเรียกว่ามีความสุนทรีมากกว่าชาวเอเชียอย่างพวกเรานะครับอย่างไรก็ตามครับมันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่มีต้นกำเนิดจากเอเชียและกลายเป็นที่ยอมรับนับถือของชาวตะวันตกสิ่งนั้นก็คือศิลปะการต่อสู้หรือกังฟูนั่นเองครับความหมายของกังฟูครับกังฟูคืออะไรกังฟูนั้นเนี่ยอยู่คู่กับประวัติศาสตร์จีนมาอย่างยาวนานแหล่งที่มาไม่ค่อยจะตรงกันครับมันมาจากหลากหลายที่เหลือเกินตำนานของศิลปะการต่อสู้ที่เราเรียกกันว่ากังฟูเนี่ยโอ้บางก็ว่าเริ่มมาตั้งแต่หนึ่งล้านปีก่อนเพื่อใช้ในการล่าสัตว์บางก็บอกว่าเกิดจากการฝึกที่วัดเส้าหลินบางก็ว่ากังฟูเนี่ยมาปรากฏหลักฐานแบบชัดๆก็คือช่วง สี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะครับใช้ฝึกทหารในกองทัพดังนั้นเรื่องความชัดเจนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของที่มาที่ไปของกังฟูเนี่ยคงตอบได้ไม่ชัดเอาเป็นว่านี่คือศิลปะประจำชาติของชาวจีนไม่ว่ากังฟูเนี่ยมันจะเกิดและถูกพัฒนาขึ้นมาในยุคราชวงศ์ไหนไม่สำคัญครับไม่ว่าจะเป็นราชวงศ์ฮั่นราชวงศ์ชิงราชวงศ์หมิงนะครับหรือว่าราชวงศ์ใดก็ตามนะฮะแต่ความหมายที่แท้จริงของกังฟูนั่นน่ะหมายความถึงศิลปะการต่อสู้แบบจีนที่ไม่มีอาวุธท่วงท่าการออกอาวุธหรือตั้งการ์ดนั้นเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นแบบฝึกหัดเสริมสร้างร่างกายและเส้นเอ็นให้แข็งแรงนอกจากนี้นะครับยังเป็นการฝึกสมาธิ เพื่อให้สามารถควบคุมร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด สิ่งที่โดดเด่นของกังฟูหากนำไปเทียบกับศิลปะการต่อสู้อื่นๆทั่วโลกรวมถึงของตะวันตกอย่างมวยปล้ำหรือว่ามวยสากลเนี่ยก็คือเรื่องของลีลา กังฟูครับมีลีลากระบวนท่าที่สวยงามและที่สำคัญเนี่ยมีหลากหลายท่า โดยมีที่มาจากท่าทางเฉพาะของชนเผ่าในประเทศจีนเมื่อโบราณที่สืบทอดส่งต่อกันมา นอกจากนั้นยังมีการเลียนแบบกระบวนท่าจากสัตว์หลากหลายชนิด ถ้าใครดูการ์ตูนหรือภาพยนตร์เกี่ยวกับการต่อสู้ ก็คงได้ยินท่าต่อสู้ต่างๆของกังฟู เช่น หมัดตั๊กแตน หมัดพยัคฆ์ หมัดมังกร หรืออะไรก็ว่ากันไปครับลีลาการออกหมัดและหลบหลีกของกังฟูนั้นพลิ้วไหวดังสายน้ำและรวดเร็วปานกามนิตหนุ่ม หลักการยืดหยุ่นแบบครบวงจรยกขาฉีกสูงถึงหัวกระโดดหมุนตัวเตะติ้วติ้วติ้วรวมถึงการเปลี่ยนกระบวนท่าภายในเสี้ยววินาที หากเปรียบกับมวยแล้วเนี่ยก็เหมือนกับการเปลี่ยนแท็กติกในทุกๆยกและเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนกระบวนท่าที่จะใช้จัดการกับคู่ต่อสู้ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยโอ้โหเดาทางยาก แล้วศิลปะการต่อสู้แบบกังฟูเนี่ยมันไปเป็นที่นิยมของชาวตะวันตกได้อย่างไร จริงอยู่ว่าท่าทางการต่อสู้ศิลปะแบบกังฟูเนี่ยมันดูสวยงาม รวดเร็วพลิ้วไหว แต่สำหรับชาวตะวันตกเนี่ยในเมื่อหลายสิบปีก่อนย้อนไปสัก ห้าสิบหกสิบ ปีก่อนเนี่ยพวกเขาไม่ได้นิยมอะไรแบบนั้นครับ ที่สหรัฐอเมริกามวยสากลเนี่ยเป็นกีฬาที่ครองใจแฟนๆที่รักศิลปะการต่อสู้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ จนมีวิวัฒนาการไปไกล มียอดนักมวยที่เก่งขึ้น และสมบูรณ์แบบเพิ่มขึ้น กีฬามวยเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมีแต่เดินแลกหมัดว่ายน้ำเข้าหากัน แต่เมื่อทุกอย่างพัฒนาไปข้างหน้ามีรายได้เข้ามาจากคนดูในสนามและก็การถ่ายทอดสด เมื่อนั้นมวยก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์และเป็นกีฬาอันดับหนึ่งในสหรัฐอเมริกาสิ่งนี้เนี่ยพอจะบอกได้ว่าคนอเมริกันหรือว่าชาวตะวันตกอื่นๆก็ชอบศิลปะการต่อสู้ที่หนักหน่วงและแข็งแรงมากกว่า ไม่อย่างนั้นเนี่ยนักชกอย่างซูเกอร์เรโรบินสัน ฟลอยด์แพตเตอร์สัน และมูฮัมหมัดอาลีเนี่ยคงไม่รวยล้นฟ้ามาจากครอบครัวที่ยากจนแน่นอน รายได้ของนักมวยในยุคนั้นเนี่ยคือภาพสะท้อนของความนิยมที่แท้จริงของกีฬาชนิดนี้ในสหรัฐอเมริกานะครับ และมวยก็ยังเป็นศิลปะการต่อสู้อันดับต้นๆของโลกในแง่ของเงินรางวัลและความนิยมอย่างแพร่หลายครับ แล้วไอ้กังฟูของเราเนี่ยกังฟูของชาวเอเชียเราเนี่ยเข้ามาอยู่ร่วมกับสังคมตะวันตกได้ตอนไหน ในเมื่อช่วงเวลาหลายปีก่อนเนี่ยนะชาวตะวันตกดูศิลปะการต่อสู้อย่างมวยเป็นหลัก ว่าตามตรงก็คือแม้ว่าประวัติศาสตร์ของกังฟูจะยาวนานเป็นล้านปีตามที่มีตำราหลายเจ้าบอกอ้างเอาไว้เนี่ยแต่ปลายทางก็คือไม่มีนักกังฟูคนไหนเคยพิสูจน์ให้โลกได้เห็นสักทีว่ากังฟูนั้นเนี่ย มันเป็นศาสตร์ที่แข็งแรงแข็งแกร่งและใช้ได้จริง แต่อย่าลืมว่าในยุคหลังๆเนี่ยมันมีศิลปะการต่อสู้แบบ เอ็ม เอ็ม เอ ก็คือ Mixed Martial Arts ศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานที่เปิดกว้างให้นักสู้จากทุกแขนงขึ้นมาบนเวทีเพื่อชิงความเป็นหนึ่งเนี่ยนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยให้โอกาสทุกศาสตร์ในการสู้มือเปล่าทุกแขนงได้ใช้นะครับศาสตร์ของตัวเองอย่างเต็มที่ แต่ที่สุดแล้วเนี่ยก็ยังไม่เคยมีนักกังฟูหรือมวยจีนคนใดสร้างชื่อเสียงจากเวที เอ็ม เอ็ม เอ ได้เช่นกันครับหนักที่สุดก็คือในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยแม้กระทั่งนักต่อสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ชาวจีนเองที่ชื่อว่าสุยเสี่ยวตงเนี่ยยังออกเดินทางไปคว่ำนักสู้กังฟูตามที่ต่างๆทั่วประเทศเพื่อพิสูจน์ว่ากังฟูเนี่ยเป็นศาสตร์ที่แหกตานะครับมันไม่มีอานุภาพทำลายล้างจริงซึ่งสุยเสี่ยวตงเนี่ยไล่เก็บพวกนักกังฟูจีนได้หมดครับจนถึงขั้นที่ว่าฝั่งกังฟูต้องยกเอาอี้หลงนะครับที่เป็นเบอร์หนึ่งของสายกังฟูเนี่ยมาเพื่อหยุดการกระทำของสวีเสี่ยวตงครับพอถึงเวลาครับอี้หลงหนีนะฮะอ้างว่าเกิดอาการมีปัญหาการบาดเจ็บศึก เอ็ม เอ็ม เอ ปะทะกังฟูเนี่ยมันก็เลยไม่เกิดขึ้นแม้กระทั่งไฟระหว่างอี้หลงกับยอดมวยไทยอย่างบัวขาวบัญชาเมฆคือบัวขาวอะพร้อมอี้หลงอะ <laughs> ไม่น่าจะพร้อมมาถึงตรงนี้เนี่ยมันก็เห็นได้ว่าแม้แต่ชาวเอเชียหรือชาวจีนด้วยกันเองเนี่ยก็ยังไม่เชื่อใจและก็สงสัยในศิลปะการต่อสู้แบบกังฟูเลยว่ามันไม่มีพิษสงจริงๆนะครับแล้วชาวตะวันตกเนี่ยทำไมถึงได้ยอมรับศิลปะการต่อสู้แบบกังฟูคำตอบที่ง่ายที่สุดที่เราพอจะบอกได้ว่าชาวตะวันตกทำไมถึงมาชื่นชอบกังฟูเนี่ยขึ้นอยู่กับการตีความครับอย่างที่กล่าวไปทั้งหมดว่าในแง่ของการยอมรับความแข็งแกร่งในหมวดหมู่ศิลปะการต่อสู้เนี่ยกังฟูอาจจะไม่ได้มีหลักฐานพิสูจน์ความแข็งแกร่งอะไรถ้าเทียบกับศิลปะการต่อสู้อื่นๆไม่มีอะไรเป็นหลักฐานประจักษ์พยานแน่ชัดว่านักกังฟูเนี่ยสามารถใช้วิชาหมัดตั๊กแตนหรือหมัดพยัคฆ์เนี่ยนะฮะคว่ำนักมวยระดับแถวหน้าได้แต่สิ่งที่ทำให้กังฟูเป็นที่นิยมในระดับตะวันตกและทั่วโลกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามุมมองในเรื่องของความบันเทิงมากกว่าเพราะว่ากังฟูเนี่ยเป็นศิลปะแห่งความบันเทิงอันดับหนึ่งของโลกเรื่องราวความนิยมไปทั่วโลกเนี่ยทำให้ชาวตะวันตกรู้จักศาสตร์การต่อสู้แบบจีนซึ่งมันน่าจะเริ่มต้นขึ้นอย่างชัดเจนน่าจะเป็นยุค เจ็ดสิบ นะครับยุคนั้นเนี่ยต้องขอบคุณอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของฮ่องกงที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายพวกเขาเนี่ยสร้างภาพยนตร์ออกมาหลายต่อหลายเรื่องและส่วนใหญ่ก็จะสร้างภาพยนตร์หนังบู๊หนังต่อสู้ที่ต้องใช้กังฟูเนี่ยแหละครับซึ่งมันเป็นหนังที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยพระเอกก็จะใช้ศิลปะการต่อสู้ปราบเหล่าร้ายเพื่อผดุงคุณธรรมนะครับเส้นเรื่องก็คาดการได้นะฮะไม่ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรมาก แต่ความมันที่แท้จริงเนี่ยของหนังพวกนี้มันจะอยู่ที่ฉากบู๊ฉากต่อสู้การประลองยุทธกันเนี่ยแหละครับ ที่จะต้องใช้วิชากังฟูเข้ามา ซึ่งแน่นอนว่าหนังฮ่องกงเขาก็ชูศิลปะการต่อสู้แบบกังฟูมาเป็นอันดับหนึ่ง เดิมทีเนี่ยหนังฮ่องกงเนี่ยเขาเน้นเอาวรรณกรรมของโกเล้งแล้วก็กิมยงนะครับมาดัดแปลง อาทิมังกรหยกหลายๆภาคที่ไปเขย่าวงการบันเทิงสร้างความนิยมให้กับชาวจีนที่อาศัยอยู่ทั้งในประเทศรวมถึงชาวจีนที่อยู่ต่างประเทศ ชาวจีนเขาก็เอาหนังเอาภาพยนตร์เอาซีรีส์นะครับของฮ่องกงที่เป็นศิลปะการต่อสู้เนี่ย เข้าไปแพร่หลายนะครับจนเป็นที่รู้จักของชาวตะวันตก จนสุดท้ายมีดาราที่เป็นตัวแม่เหล็กขึ้นมาอย่างบรูซลีขึ้นมา คราวนี้แหละกระแสความนิยมของกังฟูเนี่ยมันก็เลยยิ่งนิยมขึ้นไปใหญ่ครับบรูซลีเนี่ยถือเป็นลูกเสี้ยวฮ่องกงยุโรปนะครับเขามีเชื้อสายยุโรปมาจากทางฝั่งคุณแม่ แต่ได้สัญชาติอเมริกันเพราะว่าเกิดที่สหรัฐอเมริกา ตัวของบรูซลีเนี่ยมีพื้นฐานการต่อสู้แบบกังฟู เพราะว่าได้ร่ำเรียนศิลปะการต่อสู้ที่ชื่อว่าหย่งชุนมาจากอาจารย์ของเขาที่มีชื่อว่ายิปมันดังนั้นหนังที่บรูซลีแสดงก็ต้องใช้กังฟูเป็นศิลปะการต่อสู้ดำเนินเรื่อง และหนังที่ได้รับความนิยมสูงสุดของเขาเนี่ยมีชื่อว่า The Big Boss หรือว่าในชื่อไทยก็คือไอ้หนุ่มซินตึง และในชื่ออเมริกันที่ว่า Fist of Fury นะครับ เดิมทีเนี่ยหนังที่ส่งเข้าไปฉายในอเมริกานั้นเนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายในการทะลวงทลาย Box Office ไปแข่งกับหนังฮอลลีวูดแต่อย่างใด เป็นการส่งหนังเข้าไปฉายเอาใจคนจีนในต่างแดนระหว่างเปิดตลาดต่างประเทศบ้างเท่านั้นนะฮะ ดังนั้นในช่วงแรกๆเนี่ยจะบอกว่ากังฟูเป็นที่รู้จักในอเมริกาอย่างแพร่หลายทันทีก็คงยังไม่ถูกนัก เพราะจุดเริ่มต้นเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดที่ได้รับความนิยมเนี่ยมันก็ใช้เวลานานพอสมควรครับ กว่าทุกคนในสหรัฐอเมริกาหรือทั่วโลกจะรู้จักบรูซลีครับ The Guardian ครับสำนักข่าวระดับต้นๆของโลกเนี่ยเขายืนยันว่าความนิยมของกังฟูที่ซ่อนอยู่ในภาพยนตร์เนี่ยสำหรับชาวตะวันตกเริ่มขึ้นจากโรงหนังเล็กๆที่ตั้งอยู่บนถนนสาย สี่สิบสอง ของนิวยอร์กชื่อว่า Grindhouse Cinema หากจะอธิบายให้เห็นภาพ นี่คือโรงหนังของชนชั้นล่างที่มีรายได้น้อยค่าตั๋วถูก มันจะไม่ค่อยมีหนังระดับ Box Office หรือหนังดีๆมาฉายนัก ดังนั้น Fist of Fury และหนังกังฟูจากฮ่องกงรวมถึงบรูซลีและก็เรื่องอื่นๆเนี่ยจึงถูกเอามาฉายที่โรงหนังแห่งนี้ในช่วงแรกๆ ซึ่งภายในโรงหนังก็จะมีแต่คนผิวดำเนี่ยครับเข้าไปชมรวมถึงคนเอเชียที่เข้ามาดู เมื่อหนังกังฟูเนี่ยถูกฉายในโรงหนังของชนชั้นล่าง กระแสนิยมการเจอประสบการณ์ร่วมของคนผิวดำและคนเอเชียมาปะกัน เพราะหนังกังฟูส่วนใหญ่นั้นเนี่ยตัวโกงมันจะเป็นฝรั่งผิวขาว เนื้อเรื่องก็จะประมาณว่ากลุ่มคนเอเชียโดนคนผิวขาวกดขี่ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องจริงของสังคมที่มันก็ยังเกิดขึ้นในห้วงช่วงเวลานั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเหล่าคน ผิวดำเองก็รู้ความหมายของการต่อสู้นี้เป็นอย่างดี มีหนังไม่กี่เรื่องครับในยุคนั้นที่พระเอกและนางเอกไม่ใช่คนขาว ซึ่งหนึ่งในภาพยนตร์เหล่านั้นมันก็คือหนังกังฟูนะฮะ กลายเป็นว่าคนผิวดำก็ชื่นชอบดูหนังกังฟูเป็นอย่างมาก เพราะได้เห็นคนผิวขาวโดนอัดคว่ำ นอกจากนั้นเนี่ยยังได้เห็นศิลปะการต่อสู้แบบกังฟูที่มันพริ้วไหวที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันดูแล้วมันน่าตื่นตาตื่นใจไปอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยในระยะหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่าในหนังกังฟูเนี่ยจะมีนักแสดงผิวดำนะฮะมาร่วมแสดงรวมถึงนักกีฬาผิวดำระดับโลกอย่างคาริมอับดุลจาบาก็เคยเล่นหนังร่วมกับบรูซลีในเรื่อง Game of Death มาแล้วนะครับ นอกจากนั้นยังมีเพลงที่ชื่อว่า Kung Fu Fighting นะฮะของนักร้องผิวดำอย่างคาร์ดักลาสที่ได้รับความนิยมชนิดที่ว่าใครฟังก็ต้องร้องอ๋อกันเลยนะฮะไหนจะกลุ่มฮิปฮอปของอเมริกันอย่าง Wu-Tang Clan ก็ได้รับอิทธิพลในการตั้งชื่อแก๊งมาจากหนังกังฟูเช่นเดียวกันครับ จากหลากหลายเหตุผลประกอบกันเนี่ยนะฮะก็ทำให้กลุ่มคนผิวดำเนี่ยพากันแห่ไปดูหนังกังฟูของฮ่องกงเนี่ยเต็มโรงหนังขนาดเล็กๆ ทุกครั้งที่มีหนังกังฟูเข้ามาและเมื่อหนังได้รับความนิยมมากขึ้นจากโรงหนังเล็กๆที่มีลูกค้าเป็นชนชั้นล่าง ก็ถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปฉายในโรงหนังใหญ่ๆ และก็เข้าถึงกลุ่มชนชั้นกลางจนถึงกลุ่มคนชั้นสูงจนแพร่หลายในเวลาต่อมานั่นเองครับ จากศิลปะการต่อสู้มาสู่ pop culture ครับ การที่คนตะวันตกได้รู้จักกังฟูก็ต้องบอกว่าบรูซลีนั้นเนี่ยมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามแต่การแสดงของบรูซลีนั้นเปิดประตูของโลกตะวันตก ให้หนังกังฟูและหนังฮ่องกงเนี่ยพาเลทเข้าไปฉายในอเมริกาได้มากขึ้นรวมถึงในชาติตะวันตกต่างๆด้วยนะครับ นอกจากบรูซลีแล้วเนี่ยก็ยังมีเฉินหลง เจ็ตลี ดอนนี่เยนที่ยังคงนำกังฟูมาประยุกต์ในหนังบู๊แอคชั่นยุคหลังๆ และเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย production และทุนการถ่ายทำเนี่ยมันก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ มันก็ดูสมจริงสมจังดูสนุกดูมันมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่อง Rush Hour หรือว่าชื่อไทยก็คือคู่ใหญ่ฟัดเต็มสปีดที่แสดงโดยเฉินหลงและคริสทักเกอร์ ถือว่าเป็นหนังฟอร์มใหญ่ระดับฮอลลีวูด โดยภาคแรกเนี่ยนะครับทำเงินไปทั่วโลกได้ถึง สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ จนต้องมีการสร้างภาคที่สองและภาคที่สามในเวลาต่อมาครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับกังฟูยังไปโผล่ในหนังเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์อย่าง Kill Bill เส้าหลินซ็อกเกอร์ คนเล็กหมัดเทวดาที่ล้วนแต่มีกังฟูมาเป็นส่วนผสมผสานทั้งนั้นครับ ส่วนเรื่องที่ทำให้กังฟูเข้าถึงทุกคนในโลกได้มากขึ้น โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยก็คือภาพยนตร์แอนิเมชันของค่าย DreamWorks ที่ชื่อว่ากังฟูแพนด้านั่นเองครับ มีการหยิบเอาศาสตร์และส่วนประกอบของกังฟูเนี่ยมาใส่ในภาพยนตร์มากมาย อาทิกลุ่ม Fierce Five ที่ประกอบไปด้วยเสือตั๊กแตนกระเรียนงูและมังกรเนี่ยมันก็เป็นชื่อท่าไม้ตายหรือว่าชื่อท่าหมัดต่างๆในกระบวนการต่อสู้ของกังฟูนั่นเอง โดยเรื่องทั้งหมดเนี่ยถูกเล่าผ่านฉากบู๊ความสนุก และมีการแทรกมุกตลกเข้าไปทำให้มันดูง่ายมันบันเทิงเริงใจเข้าไปใหญ่เลยครับ จนพูดได้ว่ากังฟูแพนด้าเนี่ยคือหนังกังฟูที่เข้าสู่กระแสหลักของอุตสาหกรรมหนังได้อย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะถามว่าเหตุใดกังฟูจึงเป็นศิลปะการต่อสู้ของชาวตะวันออกคือชาวเอเชียของเราที่ชาวตะวันตกยอมรับและเอาชนะใจพวกเขาได้นั้นคำตอบก็คือสื่อเนี่ยแหละครับ สื่อเนี่ยมีผลเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่ากังฟูเนี่ยไม่ได้สร้างและจบแค่ในหมวดหมู่ของศิลปะการต่อสู้เท่านั้น กังฟูไปอยู่ในฐานะของความบันเทิงที่สื่อถ่ายทอดให้เห็นเรื่องราวเหล่านี้มาต่อเนื่องกว่า ห้าสิบ ปี เมื่อคุณเห็นสิ่งแบบนี้ซ้ำๆเดิมๆมาเป็นระยะเวลานานขนาดนั้น คุณย่อมรู้สึกซึมซับไปโดยไม่รู้ตัวครับ เช่นนั้นเองที่ชาวตะวันตกกว่าจะรู้ตัวว่าชื่นชอบชอบดูกังฟู พวกเขาก็ดูกังฟูแพนด้าครบทุกภาคไปแล้วครับ แล้วก็จัดให้มันเป็นหนังแอนิเมชันเรื่องโปรดไปที่เรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังในตอนนี้ใน อี พี นี้กับ Talk-to-Tone นะครับว่าสาเหตุใดทำไมศิลปะการต่อสู้แบบเอเชียแบบชาวตะวันออกของพวกเราอย่างกังฟูถึงเป็นที่นิยมในโลกตะวันตกก็ด้วยเรื่องของสื่อแล้วก็ความบันเทิงท่าทางที่สวยงามนะครับ แล้วก็มาจากอิทธิพลเรื่องของภาพยนตร์ด้วยนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวของศาสตร์กังฟูเองอาจจะไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้ที่มีพิษภัยร้ายแรงในเรื่องของการนำมาต่อสู้จริงนะครับ แต่ทางเรื่องของในรูปแบบของการนำเสนอเรื่องความบันเทิง พวกเขาถือว่าเป็นศิลปะการต่อสู้อันดับต้นๆหรืออันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ที่ถูกเอามาใช้ในสื่อบันเทิงมากที่สุดครับ ขอบคุณทุกท่านครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้เวลาของ Talk to Tone ใน อี พี นี้หมดลงแล้ว ขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blogdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast